สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็จะได้มาสรุปสองตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับ ใกล้วันเวลาตัวเลขก็จะออกแล้วนะครับผมก็มาสรุปให้ เพื่อนๆและสมาชิกนะครับ สรุปสองตัวล่างโค้งสุดท้ายเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับผมก็จะใช้สูตรนี้นะครับสิบสองคู่ชุดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาที่ออกศูนย์เก้าผมก็ เคาะชุดนี้ให้นะครับ เก้าศูนย์และเก้าสองและก็ห้าศูนย์และห้าสองนะครับดีก็ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่ศูนย์เก้านะครับ วันนี้ผมก็ มาเคาะให้เหมือนกันนะครับ สรุปสองตัวล่างโค้งสุดท้ายงวดวันที่สิบหก เดือนสอง หกเจ็ดนี้นะครับ ผมก็จะใช้ตัวเด่นมาตัดให้นะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็เด่นนะครับผมก็จะใช้ เด่นก็มีเลขสี่นะครับงวดนี้นะครับ เด่นสี่ นะครับผมก็จะมาตัดภายใน สิบสองคู่ชุดนี้ให้นะครับ เด่นก็ งวดนี้ผมให้ตัวเดียวนะครับเด่นนะครับ สี่ตัว นะครับ เด่นก็มีเลขสี่ก็จะมาตัดภายใน สิบสองชุดนี้ว่าชุดไหนที่ติดเลขสี่นะครับ ก็จะมีชุดนี้นะครับที่ติดเลขสี่นะครับ สี่สองแล้วก็สี่สามแล้วก็สี่สี่แล้วก็สี่ห้า แล้วก็หกสี่ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับหกชุดนะครับ มีหกชุดผมก็จะมาเคาะให้เลยนะครับ ผมก็จะมาเคาะให้ชุดนี้นะครับ ที่ติด สี่ห้านะครับ แล้วก็ สี่สามนะครับ สี่สามแล้วก็ศูนย์สี่นะครับ ก็มีประมาณ สามชุดนะครับ เด่น ก็จะมี ศูนย์สี่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ สี่สาม แล้วก็สี่ห้านะครับ เคาะให้สามชุดนะครับ มีศูนย์สี่ สี่ห้าแล้วก็สี่สามนะครับชุดรองก็ ชุดรอง ผมเคาะให้ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์และก็พิจารณาดูนะครับ ก็ชุดรองก็จะมี สี่สอง แล้วก็ สี่สี่ แล้วก็ หกสี่ ก็ลองไป พิจารณาดูนะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ชุดรองก็ มีสามชุด ชุด เด่นเน้นก็มีแค่สามชุดนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ ทุกข้อมูล ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูครับว่า ผมเคาะให้แล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะ มาหรือเปล่านะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมา ก็ ใช้ชุดนี้นะครับ สิบสองคู่ชุดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่งที่ผ่านมานะครับ แล้วงวดนี้ก็ ใช้ สูตรนี้นะครับสิบสองคู่ชุดนี้ มาสรุปให้นะครับก็ ให้เด่นแค่ เลขสี่ตัวเดียวนะครับสี่ตัวนี้นะครับ มาจับภายใน สิบสองคู่ชุดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เคาะให้แล้วก็มีสามชุดนะครับแล้วก็ชุดรองก็มีสามชุดที่ติดเลขสี่นะครับงวดนี้ให้เลขสี่นะครับ หลักหน่วยก็ใช้สูตรนี้นะครับที่มาประกบ กับหลักสิบ นะครับ หลักหน่วยงวดนี้ก็มีสอง สาม สี่ ห้านะครับ งวดนี้ไม่รู้ว่า จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ผมก็มาเคาะให้แล้วนะครับมีสี่ศูนย์ ศูนย์สี่นะครับอย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ เคาะให้ศูนย์สี่ แล้วก็สี่สาม สี่ห้านะครับเป็นตัวเด่นสุดนะครับ ก็ชุดรองก็จะมีสี่สองนะครับเพื่อนๆสี่สี่แล้วก็สี่หกนะครับ งวดวันที่ สิบหก เดือนสอง หกเจ็ดนะครับ ก็รอไปลุ้นดูนะครับ เราไปลุ้นดูนะครับไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับที่ผมเคาะให้ศูนย์สี่กับสี่สามแล้วก็สี่ห้านะครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ ก่อนเอาไปใช้ก็ พิจารณาด้วยนะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ซื้อตัวเลขก็อย่าให้ ครอบครัวเดือดร้อนนะครับ อย่าไปเล่นมากนะครับซื้อก็ สักใบสองใบก็พอนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับรอติดไว้นะครับ ซื้อก็อย่าให้ครอบครัวเดือดร้อนนะครับ เงินทองหายากนะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ซื้อก็พอให้ได้ลุ้นนะครับ ซื้อสักใบก็ได้ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราไปลุ้นดูนะครับ ก็เล่นก็อย่าให้ครอบครัวเดือดร้อนนะครับ เงินทองหายากนะครับช่วงนี้นะครับ เคาะให้แล้วก็มีศูนย์สี่ แล้วก็สี่สามแล้วก็สี่ห้านะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ ลาเพื่อนๆและสมาชิกไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ